สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเด็กสมบูรณ์ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับที่ผมยืนอยู่ตรงร้านข้าวแบบนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนครับซึ่งก็จะมาพบกับเชฟอุทิศสวัสดีครับคุณอุทิศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับครับ
เอาละครับนี่แหละครับเชฟอุทิศที่จะเรียกว่ามาแชร์วัฒนธรรมอาหารญี่ปุ่น ผสมกับผมทำอาหารไทยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเอาละครับวันนี้เรียกว่าเมื่อวานนี้เพิ่งคริสต์มาสไปควันหลงเต็มไปหมดเลยคริสต์มาสนะฮะ
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ
ซึ่งก็สนุกสนานกันไปแล้ววันนี้เราเตรียมสองเมนูซึ่งจะเตรียมไว้สำหรับต้อนรับปีใหม่ด้วย
ครับฮะ
วันนี้คุณอุทิศมีเมนูอะไรครับ
วันนี้เป็นเมนูของปลาสีกุนเนี่ยฮะเป็น
ปลาสีกุล
ครับเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอายิ
อาจิ
ผมทำเป็นยำเป็นอายิตาตากิฮะ
อืมอาจิตาตากิตาตากิแปลว่าอะไรครับคุณอุทิศ
ครับ แปลว่ายำฮะภาษาญี่ปุ่นฮะ
อ่ะก็เป็นว่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมทำหนึ่งเมนูเหมือนกันกับปลาสีกุลอันนี้ผมจะทำพริกไทยดำครับท่านผู้ชมครับเป็นปลาทอดพริกไทยดำเรียกว่าเอาลงมือกันเลยดีกว่าคุณอุทิศ
ฮะ ครับ ฮะ แต่ผมทานสดครับ โอเคครับได้ครับ
เออ เราคนละตัวนะคุณอุทิศเลือกก่อน
คนละตัวครับอ๋อครับผมเลือกตัวเล็กเหมือนเดิมฮะ <coughs> ชอบตัวเล็กชอบตัวเล็ก
<laughs> ชอบตัวเล็ก
ฮะตรงแรกเอาคีบออกก่อนนะครับนี่ครับวางนี้ฮะ
เรา ใช่ไหมครับเราใช้ทั้งหนังได้ไหมคุณอุทิศ
เกล็ดผมออกแล้วฮะ
เอาออกไปแล้วนะ
ออกแล้วครับ
อ่าท่านผู้ชมต้องเอาเกล็ดออกด้วยนะครับผมแต่ผมเนี่ยเอาไส้ออกแล้วด้วย ผมก็จะเป็น
ฮะ
fillet ครับ fillet ในที่นี้ของผมก็คือ เรา แล่แต่เนื้อนะครับ
ผมผมก็จะแล่แต่เนื้อออกนะครับผมจะอ่าผมจะใช้กระดูกสดๆไป
อ่าเหมือนกันเหรอครับ
ไปจัดจานนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมไปทอดหน่อยงั้น
ฮะ
เราก็เอากระดูกไปทอดฉะนั้น ผมก็จิ้มจิ้มเล่นไปอย่างนั้นนะท่านผู้ชมครับเปิดน้ำมันร้อนๆไว้แล้ว
ครับ
แล้วก็ อ่ะผมเอากระดูกไปทอดครับ
ครับผมดึงกระดูกตรงกลางออกนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วกระดูกกลางใช่ไหมคุณอาทิตย์
ฮะแล้วฮะ
เรา ผมเอากระดูกออกเหมือนกันครับกระดูก
ครับ
นี่
ผมเสร็จแล้วผมจะลอกหนังครับผมใช้ผ้ารองแล้วก็ดึงหนังออกครับ ค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวเนื้อมันจะขาดออกมา คุณผู้ชมคอยดูนะครับเนี่ยตรงนี้สดมากครับได้ดึงออกมาฮะ
ปลานี่สดเลยนะครับ
ครับ เสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ
โอเคผมได้แล้วเรียบร้อย ผมก็จะโรยเกลือนิดนึง ผม
โอเคครับหั่นเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ไปเลยครับทอด
อันนี้คือ
เรียบร้อยในระหว่างที่ทอดเนี่ย
เมลงะครับ
เขียงเขียงหน่อย ผมใช้สีเหลือง และผมใช้สีแดง
นี่ใช้หอมซอยครับหน่อกระเจียวที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกเมียวงานะครับอันนี้จะมีกลิ่นหอม
ผมใช้พริกตุ้ม
หลังจากไปปุ๊บ ครับใส่ด้วยขิงฝนนิดนึงครับ
ผมก็จะมีหอมใหญ่
เสร็จแล้วนะครับผมก็จะจัดจาน
หอมใหญ่ผมก็จะหั่นลูกเต๋าเหมือนกัน
จัดจานนะครับ
หึ จัดจานแล้วเหรอ
จัดจานแล้วครับอันนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ๊ยยังไงนี่เร็วจังนะผมมีต้นหอมด้วย
ฮะ นะครับ
เอ๊ะคุณที่วันนี้เร็วนะเนี่ยอ่าผมขอกระทะหน่อย เดี๋ยวดูปลาของผมก่อนโอ้นี่ครับกระดูกปลาผมเตรียมจะได้แล้วครับ
กระดูกปลาเนี่ยครับทำเป็นจัดจานนะครับ ผมเกือบเสร็จแล้วนะครับผมจัดจานแล้วครับ
เสร็จแล้วโอ้ใจเย็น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  ผมว่าได้ ได้ปลาของผมแล้วล่ะได้จานแล้ว โอเค อ่า เนื้อปลาอยู่ทางนู้น ซอสอยู่ทางนี้โอ้โหคุณทิศรอผมแล้วเนี่ย
ครับ รอครับวันนี้รอแล้วครับอ่า
ซอสพริกไทยดำครับผมเติมน้ำสต๊อกไปหน่อย ยีซอสของผมไม่เข้ากันพริกไทยดำของผมก็จะมีกระเทียมพริกแล้วพริกไทยดำปรุงรสครับซีอิ๊วขาว เสร็จเรียบร้อยอันนั้นในจานของผม คุณทิศรอแล้วเหรอ
ต่อครับต่อเลยไหมครับ
ต่อเลยต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย
โอเคครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมรอเชฟพิชิตอยู่พักหนึ่งครับ
โอ้โหเห็นไหม
นะฮะ
มันต้องอย่างนี้นะ เสร็จแล้วโอ้โหเห็นไหม
ตอนนี้ซอสพอนสึครับ
ให้ไวเลยเนี่ย
พอนสึก็จะทานคู่
สุดยอดเลย เสร็จเรียบร้อย ก็จะมีซอสอันนี้ อยู่บนปลานิดหน่อยจะมีต้นหอมโรย เสร็จแล้วครับคุณทิศขอบคุณนะครับที่รอ
นี่ซอสพอนสึครับ แต่งด้วยซอสพอนสึเจลลี่ครับ พอนสึเจลลี่นี่มีที่นี่ที่เดียวครับมีเฉพาะที่ยูทาโร่เลยครับ
เพราะว่า อ๋อเฉพาะที่อยู่ทาโร่
ครับโอเคครับผมเสร็จครับ
เราก็พลอยไปด้วยแล้วกันคุณทิศครับเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ
เฮ้ยโยนี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นเหมือนยำนะ
นี่ครับ ฮะ เหมือนยำครับตาตากิยำฮะ
เหมือนยำนะครับตาตากิก็คือยำนะครับแล้วก็ใส่ไอ้สำคัญเนี่ยมันคือไอ้ไอ้หัวอะไรเนี่ย
ใช่ครับ เมียวงะ
เมียวงาอ่าซึ่งเป็นดอกกระเจียวนะ
ครับ ครับ
ถ้าพูดถึงครับอันนี้ของผมก็เป็นพริกไทยดำ
โอ้สวยงามมากของเชฟครับใช่ครับครับ
มีเอาละครับท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวมาชิมกันครับนะ
ครับใช่ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองเรียกว่าสองสูตรกัน
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าข้อแม้สำคัญคือปลาต้องสด
ต้องสดครับเพราะผมผมทานสดฮะ
ปลาต้องสดแล้วต้องต้องทานสดด้วย
ทานสดครับแต่จริงๆแล้วผมมีความมียำเข้าไปเนี่ยมันจะมีสมุนไพรมีอะไรเข้าไปมีหอมมีขิงบ้างแล้วก็มีตัวเมียวงาฮะ
อืม คุณอาทิตย์เติมรสชาติไหมปลา
เอาไม่เติมครับ
ก็ความสดเลยความสดเลย
ทานความสดอย่างเดียวครับ ครับครับ
คุณอาทิตย์ครับ
ครับ
อันนี้ผมทำเป็นพริกไทยดำอยู่ข้างล่าง
อ๋อพริกไทยดำฮะ
ซอสพริกไทยดำซึ่งจะมีกระเทียมพริกพริกไทยดำและปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ผัดรวมกันเสร็จแล้วผมก็ปั่นแล้วก็กรองให้เป็นดำๆให้เป็นพริกสีดำเลยแล้วก็ผมเอากับเครื่องกรอบสีแดงสีเหลืองแล้วต้นหอมเอาไว้ข้างๆ
ฮะ ครับ อืม ครับ
ต้องลองชิมแล้วครับและอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนชิมนี่อะไรครับคุณอาทิตย์
ครับ ฮะ อันนี้คือน้ำพอนสึ
พอนสึเหมือนกัน
ที่เราทำเป็นเจลลี่นี้เอาไว้สำหรับจิ้ม
อ่า ที่ผมจะจะชิมเนี่ยผมก็ต้องเอา
เท้าแล้วก็ขิงป่นนี้ใส่เข้าไปครับ
ไชเท้า ใส่พริกแล้วก็ใส่ขิงลงไปในนี้
นิดหน่อย ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วจากนั้นเสร็จแล้วเข้าให้เข้ากันครับท่านผู้ชมครับเข้าให้เข้ากัน
ครับ ฮะ ฮะ
แล้วผมก็จะหยิบชิ้นปลานี่
ครับงั้นผมขออนุญาตชิมของเชฟด้วยนะครับ
เอาโอ้ครับครับครับนั่น
อร่อยครับ ลดพริกไทยดำออกมา
จัดเลย
ดัดครับฮะแล้วก็
ปลาไม่คาวแล้วคุณอาทิตย์
ปลาไม่ขาวปลาไม่ขาวแล้วฮะครับแล้วทอดพอ
หนึ่งสดนะ
ฮะของเชฟทอดกำลังพอดีฮะทอดนิดเดียว
อ่าแต่อันนี้ท่านผู้ชมครับมันแปลกจริงๆที่บอกว่าพอเรากัดไปแล้วเนี่ยความคาวของปลาไม่เหลืออีกเลยนะครับท่านผู้ชมครับคือเนื้อปลาเนี่ยมันๆอย่างเดียวแต่ว่าเราอาศัยพอนสึนะครับที่เป็นซอสแล้วมีขิงนะครับในระหว่างเดียวกันเราก็มีเมียวงะที่เราซอยบางๆเพื่อเพิ่มรสชาติความกรอบความเผ็ดในตัวนิดหน่อยลงไปทำให้เนื้อปลาเนี่ยหมดกลิ่นคาวไปเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นปลาตัวนี้ปุ๊บท่านผู้ชมมองขึ้นใจเลยครับถ้าดูรายการก็จะมีสองสูตรเนี่ยแหละลอยขึ้นมาเลยว่าท่านผู้ชมจะทำอะไรเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกอย่างที่บอกครับควันหลงเมื่อวานนี้เป็นคริสต์มาสแต่ท่านผู้ชมครับอีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วรายการยอดเชฟไทยขออวยพรปีใหม่ท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมสุขสดชื่นสมหวังรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับต้อนรับปีใหม่คุณอาทิตย์ครับมีอะไรฝากอวยพรท่านผู้ชมหน่อยทางบ้านครับ
ครับจะกินไปแล้วฮะ ครับ ครับก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญสดชื่นสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างครับ
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงนะครับครับครับ
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผมกับเชฟอุทิศลาท่านผู้ชมมาก่อนนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ครับแล้วลากันครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับนะครับ